ครูจะบอกให้ฟังนะคะว่าในนี้เลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่ TikTok นี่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 คนนี้เดี๋ยวจะพาไปดู คนนี้ค่ะ นี่ นี่คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ TikTok Shop <laughs> มาเลยค่ะ มาเลยค่ะนี่คนนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญชวนค่ะ เขาบอกเขาอยากมีร้าน ยังไม่กล้าสักที นี่เลยค่ะคนนี้คน
ต้องต้องเข้าไปศึกษานะครับ ตอนนี้ถ้าอธิบายไปเดี๋ยวผมว่าผมอาจจะงง
อ่า ยาว <laughs>
ผมอาจจะงงด้วยเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเอ่อ presentation นะคะ จะได้เห็นภาพกันอย่างชัดๆ ผมว่าให้เข้าไปศึกษานะครับ search ใน TikTok ก็ได้ครับ TikTok Shop Creator ใส่
อ่าใช่
hashtag เลยก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านศึกษาในการที่จะเป็น TikTok Shop Affiliate นะคะหรือว่าการเปิดร้านค้าเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ
อ่า
หรือจะมาเข้าเรียนกับผมก็ได้ครับ
ใช
ก็จะมีเวิร์กช็อปทุกๆ
่
สัปดาห์นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ไลฟ์ตอนนี้คนก็โอ้สนใจมาก
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีคุณแก้วนะคะ
ใช
แก้วจันทร์สวัสดีครับ
่
สวัสดีทุกคนนะครับ
เจ้าหน้าที่ TikTok จริง ๆ นะคะให้ความช่วยเหลือตัวจริงเสียงจริงใช่
ตัวจริงตัวจริง ตัวจริง
ไม่ต้องกลัวนะคะ สร้างรายได้ได้ชัวร์เลยค่ะ
คร
โอัเคขอบคุณค่ะ
บ ฝากไว้ด้วยครั บ
ขอบคุณค่ะ นี่บอกแล้วว่าน่ารักนะคะ เชื่อหรือยังนะคะว่า TikTok อ่ะเขาให้การดูแลนะคะ โดยมีเจ้าหน้าที่อ่ะให้การการดูแลเราดีมากๆนะคะ ถ้าตอนนี้เราไม่รีบเข้ามานะ มันจะทำยากนะคะครูบอกได้เลยว่าทำยาก อันนี้เจ้าหน้าที่จริงๆนะคะ อุ่นใจได้เลยว่าเราสามารถที่จะสร้างรายได้นะคะ แล้วก็มีคนคอยดูแลเราอยู่ตลอดเวลา แล้วเจ้าหน้าที่น่ารักเห็นไหมเมื่อกี้เข้าไปหาเขาเขาก็ขึ้นมาพูดได้นะคะ มาให้ความรู้เราได้เลยเห็นไหม